ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง และแล้วก็ได้เวลาพลายน้อยต้นกล้าออกเดินป่าเพียงลำพัง เราพบพลายน้อยต้นกล้าปรากฏตัวออกมาจากชายป่าที่ทุ่งกวางตะวันตก พลายน้อยต้นกล้าก่อนจะออกมาเพียงลำพังได้อยู่กับแม่ดวงเด่นจอมใจ ซึ่งคงมีศักดิ์เป็นน้าของต้นกล้า ต้นกล้าผู้เคยมีงาทั้งสองข้าง งาข้างซ้ายได้หักหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ต้นกล้าถ้าดูตามขนาดตัวแล้วก็ถึงเวลาอันควรที่ต้องแยกจากโขลงไปท่องไพร แต่ต้นกล้าแม้จะโตขนาดนี้แล้วก็ยังเดินตามแม่อยู่ไม่ห่าง ไปลำพังกันสองแม่ลูก เราทราบว่าแม่ดำจอมขวัญหายไปหลังจากพบกับแม่บุษบาและหนูไพลินเมื่อกลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนั้นแม่ดำจอมขวัญเธอเป็นฝีที่ขา บวกกับวัยชราทำให้แม่ดำจอมขวัญป่วย ลูกชายต้นกล้าพลายน้อยยอดกตัญญูจึงไลน์ตามแม่บุษบาและหมอไพลินมาดูอาการแม่ดำจอมขวัญ ในตำราแพทย์แผนช้างที่แม่นางบุษบาเรียนมาจากหมอช้างพื้นป่าและหนูไพรินไปร่ำเรียนวิชาจากมหาวิทยาลัยเขาใหญ่คือการตรวจจากทวารหนักทั้งจากการจับชีพจร การดมกลิ่น และลองชิมกากอาหาร แม่ดำจอมขวัญหลังจากพบกับแม่บุษบาแล้วก็หายไปพร้อมต้นกล้า เราพบต้นกล้าออกมาอีกครั้งในโขลงแม่ดวงเด่นจอมใจและแม่ดวงดาวหางสั้นในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หายไปกว่า ห้า เดือน แต่ก็ไร้เงาแม่ดำจอมขวัญ สิ่งที่เราไม่รู้คือต้นกล้าแยกจากแม่นานแค่ไหน เธอหายไปไหน ยังอยู่ดีหรือไม่ ปกติช้างอาจหายไปจากการพบเห็นของเราได้หลายเดือน หรือเป็นปี หรือมากกว่านั้นก็ได้ เพราะเส้นทางหากินเป็นวงกว้าง แต่เรื่องนี้ก็น่าแปลกใจสักหน่อย เพราะแม่ดำจอมขวัญก็มีเส้นทางหากินที่เราสามารถพบตัวได้ แม่ดวงเด่นจอมใจแม่พังรุ่นน้อง หรืออาจเป็นลูกสาวคนโตแม่ดำก็เป็นได้ ก็ออกมาปรากฏตัวแล้ว แต่ก็ยังไร้เงาแม่ดำจอมขวัญ ภาพล่าสุดที่เราพบแม่ดำจอมขวัญในช่วงกลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เธอดูโรยรา บ่งบอกถึงวัยที่มากแล้ว ก็คงเหมือนคนเราเมื่อแก่ชราเดินเหินลำบาก ก็ต้องหยุดเดินทางไกล แม่ดำจอมขวัญจะเดินหากินวันละหลายสิบกิโลเมตร เหมือนช้างหนุ่มๆสาวๆก็คงจะไม่ไหว แม่ดำจอมขวัญจึงฝากต้นกล้าไว้กับน้าดวงเด่นจอมใจ เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ว่าคนหรือช้าง ก็เดินทางถึงบั้นปลายชีวิต แม่ดำจอมขวัญอาจยังอยู่ แต่เดินช้าจึงไม่เข้าโขลง หรือเธออาจล้มไปแล้วที่ไหนสักแห่งในผืนป่าใหญ่ ห่างไกลถนนออกไปหลายสิบกิโลเมตร ก็สุดวิสัยที่พวกเราจะรับรู้ได้ รอดูต่อไปหากครบขวบปีแล้วเธอยังไม่มาก็คงเป็นอันว่าล้มไปแล้วจริงๆ ต้นกล้า แม้จะถึงวัยต้องแยกจากโขลงก็คงไม่ต่างจากภูผาที่ยังอาลัยรักและคิดถึงแม่ตลอดเวลา วันนี้ต้นกล้าจึงตัดใจแยกจากโขลงมาออกเดินเพียงลำพัง ตามเส้นทางเดินที่แม่เคยพามาหลายครั้งหลายหน ทุ่งกวางแม่ก็เคยพามาตั้งแต่สมัยงายังไม่หัก และเมื่อคราวแม่ด้วนตกลูกใหม่ๆแม่ดำก็พาต้นกล้ามาที่นี่ ความคิดถึงแม่เต็มล้นหัวใจต้นกล้าจึงย้อนรอยเส้นทางกลับมาที่ทุ่งกวาง แม่จ๋ากล้าคิดถึงแม่เหลือเกิน พลายน้อยที่เริ่มตัวไม่น้อยแล้วรำพึงรำพันถึงแม่ดำจอมขวัญ ที่ตรงนี้หรือที่อื่นๆต้นกล้าเคยขุดดินให้แม่กิน วันนี้ต้นกล้าก็ได้เวลาท่องป่าไปลำพังเช่นเดียวกับพี่ภูเขาหรือพี่ภูริศ พี่ชายที่ออกจากอ้อมงวงแม่ไปก่อนหน้านี้ เราเคยพบพี่ภูเขาหรือพลายภูริศกลับมาเยี่ยมแม่และน้อง สองพี่น้องอยู่พร้อมหน้ากันครั้งหนึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็คงจะเหมือนภูผาที่คิดถึงแม่จึงแวะมาหา ช่วงนั้นงาซ้ายต้นกล้าก็ได้หักหายไปแล้วอาจหักเพราะพี่ชายมาหาแล้วดีใจโผเข้าหากันแล้วพี่ภูเขาไปเผลอทำงาน้องหักก็เป็นได้ ก็เดาไปเรื่อยนะ ภาพวันนั้นทำให้เราเห็นขนาดตัวของต้นกล้าที่โตใกล้จะเท่าพี่ชายแล้ว ทำให้เคยคิดว่าต้นกล้ายังเด็กก็ต้องคิดใหม่ พี่ชายพลายภูเขาหนุ่มภูริศงากลาง รุ่นราวคราวเดียวกับภูผาซึ่งก็สิบสี่ขวบโดยประมาณ ถ้าต้นกล้าห่างพี่ชายราวสี่ขวบต้นกล้าก็คงจะสิบขวบแล้ว ก็นับว่าเป็นพลายที่ตามแม่นานพอๆกับภูผาลูกแม่ด้วนเลยทีเดียว และวันนี้ก็ถึงวันที่ต้นกล้าต้องท่องป่าไปลำพังตามวิถีของพลาย วัยนี้คงจะสามารถเข้าเข้าออกออกโขลงนานาได้อยู่อีกหลายปีก่อนจะเจริญวัยเป็นหนุ่มเต็มตัวที่เข้าโขลงแล้วอาจทำให้โขลงกระเจิงเหมือนพลายโวยวายซึ่งก็เป็นลูกหลานแม่ด้วนเช่นกัน ติดตามวิถีของต้นกล้าต่อไป และรอดูว่าแม่ดำจอมขวัญจะออกมาให้เราเห็นอีกหรือไม่ หรืออาจจากพวกเราไปแล้วตลอดกาล สวัสดีครับ